เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว FORD Ranger นะครับในโฉม Wildtrak เกียร์ออโต้นะครับเป็น สี่ประตูด้วยนะครับสำหรับโฉมนี้ หลังจากที่เคยรีวิวตัวนี้ไปเป็นพวกเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์โฟร์ด้วยเกียร์ธรรมดาด้วยเนี่ยก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดี แล้วก็มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าจะมีรีวิวอีกไหมสำหรับตัว Wildtrak นะครับรุ่นปีแบบนี้นะฮะ ก็เนี่ยฮะก็จะมาเจอคันนี้ครับแต่ว่าคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งกับผมมาว่ารถคันนี้นะครับเดิมทั้งคันนะครับไม่มีการอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับไม่ได้มีชนหนักไม่ได้มีอะไรเลยคือรถเป็นรถบ้านเดิมๆแบบแท้ๆสภาพประมาณนี้จากที่ผมเดินๆอยู่ตอนนี้นะครับผมมองว่ารถสวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะจากตอนนี้คือภายนอกเนี่ยสวยจริงๆนะครับค่อนข้างสวย หาตำหนิ ยังไม่เจอนะสำหรับผมนะครับจากที่ดูๆอยู่ตอนนี้นะครับอีกทั้งนะครับเจ้าของการันตีว่าคันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะครับแสนกว่าโลว่างั้นนะครับก็ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับว่าใช้งานมาน้อยจริงๆเนาะบันไดเหยียบนะครับประตูทุกอย่างนะครับโป่งดูค่อนข้างพร้อมใช้งานมากๆนะครับอีกทั้งราคาเออลืมบอกเลยนะครับเดี๋ยวพูดเลยละกันสำหรับคันนี้เนี่ยราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับที่เจ้าของตั้งไว้ส่วนเรื่องการต่อรองเนี่ยมันจะได้ไม่ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะลองต่อให้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับราคาตรงนี้ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะแต่เบื้องต้นนะครับย้ำเบื้องต้นเจ้าของต้องการอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทสำหรับ Ford Wildtrak นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ สิบเอ็ด นะครับคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะสี่ประตูนะครับก็ตามนี้เลยเกียร์ออโต้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวแบบละเอียดนิดนึงใกล้ๆนิดนึงเนาะ จากที่เขาบอกมานะครับอืมฝากระโปรงก็โอเคนะครับกระจังหน้า ดูค่อนข้างพร้อมใช้งานนะครับ มุมไฟนะครับกันชนโอเคโอ้ยมีรอยถลอกหน่อยหนึ่งนะตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ล้อนะครับแม็กยางเป็นของเดิมโรงงานนะครับยางก็เป็นมิชลิน ปีสิบเจ็ด สี่ปีนะครับยางสี่เกือบห้าปีนะครับแสดงว่ารถใช้งานน้อยนะเพราะดอกยางเอ่อยางเนี่ยเหมือนจะใกล้หมดอายุนะครับแต่ว่าดอกยางยังดูดีอยู่นะครับก็ตามนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดแล้วกันเอ๊ะแต่ข้างหลังทำไมมันดูสวยกว่านะครับด้านหลังเนาะ เนี่ยครับด้านหลังจะดูเต็มเต็มกว่าดูสวยกว่าประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องยางเนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านบานประตูนะครับสีแก้ม โอเคนะครับ เออใสมากนะครับบางจัดเลย อื ประตูโอเคครับ เสียง โอ้ใสมากแล้วก็ตัว accessory นะครับตัวที่เสริมมาของ Wildtrak นะครับไอ้พวกตัวเขาเรียกอะไรดีอะเนี่ยตัวโครงตัวเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับที่เสริมมาก็โอเคนะครับยังดูดูดีอยู่นะไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับ ยึดเกาะดีนะครับถือว่าค่อนข้างสวย ไฟท้ายนะครับสวยมากกันชนยังอยู่ ดูดีอยู่นะครับ แล้วก็ฝากระบะหลังนี่ไฮไลท์เลยตรงนี้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆนะตรงนี้นะ อ๋อปิดเปิดดีด้วยนะครับ โอ้นุ่มเหลือเกิน <laughs> ตะเข็บนะครับ เอ้รถเขามีการทำสีมาแน่ๆนะครับผมว่านะครับ น่าจะมีการเก็บทำสีมาแล้วนะครับรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าให้ผมดูนะครับเนี่ยจากตรงด้าน ฝากระบะด้านหลังนะครับกับตัวกระบะนะครับมันดูแล้วเหมือนมีการทำสีมานะครับ ค่อนข้างชัดแต่ว่าดูหัวน็อตนะครับฝากระบะไม่เคยแกะออกเลยนะครับค่อนข้างคมมาก แล้วก็แม็กก็สวยนะครับไม่มีเจาะนะครับก็เป็นแม็กเดิมของ Ford โรงงานเลยติดศูนย์โรงงานเนาะสวยอยู่นะครับน่าจะใช้งานน้อยมากๆสำหรับ Ford คันนี้โอ้ฝากระบะปิดเปิดสนิทแบบนิ่มๆเลย โอเคครับสวยนะครับ กันชนหลังนะครับโป่ง ทั้งสี่ล้อเลยนะครับแล้วก็อ c เซสซอรี่ตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยเออเนื้อสีบางมากนะครับ น่าจะไม่เคยชนหนักหรือว่าไม่มีชนมาเลยนะครับจากที่เจ้าของบอกค่อนข้างจริงนะผมว่าถ้าดูมาถึงตรงนี้นะแต่น่าจะมีการทำสีมาแหละฮะแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบ อาบๆมาสาดๆมาประมาณนั้นเนาะให้มันดูสวยขึ้นประมาณนี้ฮะไม่น่าจะมีอะไร นะครับสำหรับ Wildtrak คันนี้ถ้าใครสนใจอยู่นะครับผมมองว่า ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นสี่ประตูออโต้ซึ่งในราคา สองแสน กว่าบาทเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องมาดูองค์ประกอบรวมต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับเบรกช่วงล่างยางโช้ครวมไปถึงภายในนะครับแล้วก็การขับขี่นะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็ต้องเช็คระบบเกียร์ให้ถี่ถ้วนด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นทะแนนยากนะครับยังไงก็ต้องรอดูจากรีวิวอีกทีนะครับประมาณนั้นโอเคครับเดี๋ยวเนี่ยก่อนที่จะไปลองขับขี่เดี๋ยวผมจะลองเช็คนะครับเกี่ยวกับตัวห้องเครื่องแล้วก็ซุ้มเครื่องยนต์ก่อนนะครับจะไปขับขี่แล้วก็รีวิวแล้วก็สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับสำหรับ FORD Ranger คันนี้ครับผมสำหรับห้องเครื่องนะครับแล้วก็ซุ้มเครื่องยนต์ของ Ford คันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันเลยชัดๆใกล้ๆเริ่มต้นจากนี้ก่อนเลยอะ นี่นะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับยัง ไม่มีตำหนินะก็เป็นรูปเดิมนะครับโรงงานหมดเลยนะครับไม่มีรอยเอ่อยู่นะครับหรือย่นนะครับของตะเข็บขอบตัวฝากระบะนะครับเราเป็นฝากระบะเดิมโรงงานนะครับนี่ฮะมี mark บอกหมดเลยนะครับทุกจุดยังเป็นรูปเดิมโรงงานหมดนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับยังไม่ยุ่ยนะครับก็ค่อนข้างดูดีพอสมควรเลย เพจด้านนั้นนะครับ โอเคครับถ้าเพจของ Ford เนาะจะเป็นลักษณะนี้นะครับจะไม่ได้เป็นแบบรีเวสยิงนะครับจะเป็นหมุดเหมือนใช้สกรูนะครับยิงแต่เป็นสกรูอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นของโรงงาน Ford เลยก็เป็นเพจแท้นะครับเพจเดิมโรงงานประมาณนั้น แก้มนะครับดูจากหัวน็อตนะครับนี่ฮะทางด้านนี้ ไม่มีขยับนะครับการันตีน่าจะไม่เคยถอดทำนะครับเนี่ยเสียงก็ยังบางอยู่ประมาณนั้น ส่วนคานทางด้านหน้านะครับก็ดูดีอยู่นะครับคานหน้าค่อนข้าง สวยนะครับก็อาจจะมีถลอกบ้างนะครับเป็นธรรมดา แก้มด้านซ้ายนะครับน็อตนะครับสวยนะครับ อืมไม่มีขยับเลยค่อนข้างสวยเสียงเนื้อเสียงบางมากนะครับ mark หลายๆจุดนะครับพวกปลั๊กนะครับก็โอเคครับอยู่ใน จุดเดิมโรงงานเกือบจะหลายจุดพอสมควรนะครับค่อนข้างสวย เครื่องยนต์นะครับมีน้ำมันซึมๆนิดหน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูชัดๆโอเคครับก็จะเป็นคราบน้ำมันคราบน้ำมันเก่าอะนะฮะ เพราะว่าไม่เงาไม่สะท้อนโอเคครับก็จะเป็นคราบน้ำมันเก่านะที่เคยมีตกค้างประมาณนั้นนะครับ น็อตเครื่องยนต์ ตัวนี้จริงๆมันต้องมีฝาครอบน่าจะแตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับเออใช่ตัวนี้มันมีฝาครอบอยู่นะครับเป็นฝาครอบฟอร์ดแต่ผมคิดว่านะครับเจ้าของน่าจะ สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับในแง่ดีคือ อาจจะแกะออกล้างทำความสะอาดนะครับหรืออาจจะมีการเปิดฝานะครับต้องสันนิษฐานไว้หลายๆจุดนะครับแต่ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยอย่างตัวพวกรางหัวฉีดนะครับท้ายหัวฉีดก็ปลั๊กสวย นะครับถ้าเปลี่ยนมาแล้วก็ดีอะฮะแต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็ก็ก็ใช้ได้อะแหละฮะแต่ว่าก็ ในอนาคตอาจจะก็ต้องทำนะครับเอาโอเคครับ หลังรางนะครับเนี่ยฮะตัวนี้สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้นะครับหลังรางหัวฉีดเนาะตัวนี้เขาเรียกว่าอ่าเป็นผมเรียกว่าท้ายรางแล้วกันอะบ้านๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็สะอาดดีนะครับไม่มีคราบน้ำมันที่เป็นโซล่าเยิ้มติดออกมาเนาะก็ถือว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมองดูแล้วเนี่ย ตัวเครื่องยนต์มันค่อนข้างสะอาดนะครับน้ำมันเครื่องมันก็ไม่ได้เยิ้มไม่ได้ซึมนะฮะ อาอาจจะมีคราบที่เป็นน้ำมันเครื่องเก่าหลงเหลือก็น่าจะเป็นเรื่องปกติเป็นอาการของเครื่องไปนะครับที่เป็นแบบ คราบดำนะครับเป็นคราบน้ำมันเครื่องนี่แหละครับแต่ว่าไม่ใช่น้ำมันเครื่องใหม่เนาะ ก็โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เอาไว้พิจารณานะครับว่าน่าจะมีการ maintenance เกี่ยวกับตัวนี้แต่ว่าน็อตเนี่ยยังคมอยู่เลยนะครับเนี่ยฮะน็อตน็อตคมมากนะครับน็อตฝาเครื่องคมจัดเลย น่าจะนะครับน่าจะมีการแกะฝาอ่าฝาครอบด้านบนนะฝาพลาสติกออกเพื่อทำความสะอาดซะมากกว่าเพราะว่าดูจากน็อตฝาเครื่องแล้วเนี่ยคือยังไม่เคยเปิดเต็มที่อ่ะผมให้เลยน่าจะมีการโอเวอร์ฮอลพวกระบบรางหัวฉีดพวกหัวฉีดมาแล้วนะครับเพราะว่าปลั๊กใหม่มาก นะครับน่าจะมีการทำหัวฉีดมาแล้วถามผมนะครับส่วนตัวถ้าทำหัวฉีดมาแล้วเนี่ย ไม่ได้อวยนะผมว่าดีกว่าไม่ได้ทำเพราะว่าหลายคนเนี่ยซื้อรถไปในลักษณะที่ว่าหัวฉีดเนี่ยมันใกล้เวลาของเขาแล้วจริงๆเนี่ยต้องไป maintenance อีกหลายพันบาทเลยนะครับอันนั้นก็ถือว่า ใช้คำว่าซวยได้เลยประมาณนั้นเพราะว่าอย่างผมรีวิวเนี่ยผมไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าหัวฉีดมันจะพังวันไหนนะครับแต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยคือหนึ่งสบายใจตรงที่ว่าถ้าเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย มันก็จะใช้ได้อีกเป็นหลายปีนะครับเป็นสิบปีก็ว่าได้ประมาณนั้นนะครับก็อยู่ที่พิจารณาแล้วกันนะครับผมก็จะทำหน้าที่รีวิวอย่างตรงไปตรงมาอขอสรุปแล้วกันตรงนี้ห้องเครื่องโดยรวมนะครับค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานประมาณนึงนะครับก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจากที่ผมดูเนี่ยแต่ในหลายๆจุดเนี่ยมีการ maintenance มาพอสมควรนะครับเพราะว่าสังเกตดูเนี่ยปลั๊กค่อนข้างใหม่ในหลายๆจุด ก็อยู่ที่พิจารณานะว่ามันจะดีหรือไม่ดีส่วนตัวผมนะสำหรับผมนะเอาแบบไม่ดราม่านะผมมองว่า ถือว่าโอเคแหละถ้ามันทำมาแล้วดีกว่าแบบไม่ได้ทำแล้วเราต้องไปรอไม่รู้ว่าจะเจอวันไหนนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพวกซุ้มห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ต่างๆนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวจะ ไปลองขับนะครับแล้วก็จะกลับมานะครับรีวิวภายในให้ดูกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับจุดไหนชำรุดหรือเปล่าประมาณนั้นครับผมก่อนที่จะไปลองขับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนิดนึงนะครับเกี่ยวกับตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับแล้วก็ภายในนะครับของ Ford Wildtrak คันนี้นะครับ อย่างคันนี้นะครับใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับถือว่า ค่อนข้างน้อยนะเพราะว่ารถปีสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดนะครับใช้งานมาขนาดนี้ผมถือว่าค่อนข้างน้อยเลยแล้วก็อีกทั้งนะครับภายในนะครับก็ดูค่อนข้างสวยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปลองขับก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงนะครับเกี่ยวกับตัว ภายในนะครับให้ดูกันนะครับว่ามันพร้อมใช้งานประมาณไหนนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะคอนโซลสวยนะครับเกียร์ออโต้เป็นลักษณะเกียร์แกนเดียวเนาะในลักษณะแบบนี้ไปครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันประมาณนึงนะครับเพื่อทดสอบอัตราเร่งนะครับช่วงล่างเบรกยางโช้คนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ว่าพร้อมใช้งานประมาณไหนไปครับจากที่ลองขับประมาณความเร็วอยู่ประมาณสัก สองพัน รอบนะครับความเร็วก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ นะครับเพื่อลองทดสอบเกียร์อัตโนมัตินะครับว่าเขามีการเปลี่ยนและ delay ไหมนะครับประมาณนั้นก่อนนะครับเบื้องต้น จากถึงตรงนี้นะครับเกียร์ก็โอเคนะครับไม่ delay ก็เปลี่ยนเป็นจังหวะค่อนข้าง smooth นะครับประมาณหนึ่งนะครับถือว่า ไม่ขี้เหร่ไม่ได้เลวร้ายอะไรเท่าไหร่นะครับจากที่ขับอยู่ตอนนี้นะครับเรื่องระบบเกียร์นะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับค่อนข้างดีทีเดียวนะครับค่อนข้างโอเคเลยพร้อมใช้งานจัดๆเลยสำหรับคันนี้นะครับแต่ว่าจากที่ผมลองขับดูตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่ารถคันนี้นะครับช่วงล่างต้องเช็คอย่างละเอียดอีกทีนึงเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันสั่นๆนะครับมันไม่ค่อยนึบเท่าไหร่นะครับแต่พวงมาลัยเนี่ยโอเคนะครับเลี้ยวเอ่อค่อนข้างคมเนาะแล้วก็ ดีอยู่พวงมาลัยเนี่ยตึงนะครับแต่คันนี้เนี่ย ช่วงล่างน่าจะมีปัญหามีมีการสั่นๆนิดๆเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองอทดสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับเกี่ยวกับช่วงล่างให้ดูนะครับว่ามันมีปัญหาขนาดไหนครับสำหรับคันนี้นะครับผมมองว่าช่วงล่างเนี่ยน่าจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็มีปัญหาแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูมากนักนะครับเพราะว่าวันนี้มาคนเดียวนะฮะก็จะลอง ขับทดสอบดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมารีวิวนะครับสรุปท้ายคลิปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าช่วงล่างที่มันเกิดปัญหานี่มันมีอะไรบ้างนะครับจะได้เป็นข้อมูลเนาะเอาไว้สำหรับพูดคุยต่อรองด้วยส่วนหนึ่งนะครับกับทางเจ้าของรถหรือจะแจ้งให้เจ้าของรถรับทราบนะครับเพื่อทำการ maintenance เนาะประมาณนั้นครับสำหรับปัญหาอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งจริงๆมันเป็นปัญหาค่อนข้างเล็กเลยฮะแต่ว่ามันอาจจะส่งผลได้เหมือนกันในการขับขี่นั่นก็คือตัว select เกียร์นะครับของเกียร์ออโต้คันนี้นะครับที่เป็นในลักษณะแกนเดียวนะครับเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย คือมันจะมีปัญหา select เกียร์ก็คือมันเข้าจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อย่างเมื่อสักครู่นะครับผมใส่เกียร์ R นะครับแต่ว่าเหยียบคันเร่งแล้วล้อไม่หมุนนะครับก็ลองขยับ select ให้มันตรงดีๆนะครับก็โอเคฮะแสดงว่ามันจะจะไปเบียดทับกับตัว N อยู่นะครับเลยใส่เกียร์ R แล้วไม่ถอยประมาณนั้นนะครับก็พอขยับดีๆก็โอเคครับถอยได้ปกติตอนแรกคิดว่าเกียร์จะมีปัญหาแต่ไม่ใช่นะครับเป็นแค่ตัว select เกียร์เฉยๆนะครับแล้วก็ตัว D อีกเช่นกันนะครับเมื่อกี้ใส่ D แบบแบบไม่เต็มอะมันเหมือนไม่ลงล็อกมันนะครับมันก็จะเหยียบไม่ออกมันก็จะเป็น R อยู่นะครับเอ้ยเป็น N อยู่นะครับก็จำเป็นจะต้องขยับ select เกียร์ให้มันตรงนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหานะมันตั้งง่ายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ผู้ชมผู้ฟังก็ช่วยผมจดจำเนาะจะได้เอาไว้ต่อรองเผื่อใครสนใจนะครับคุยกับทางเจ้าของให้เขาดูแล maintenance ให้ในจุดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะช่วยกันจำด้วยครับสำหรับตรงนี้โอเคครับจากที่ไปลองขับมานะครับสำหรับ Ford คันนี้นะครับก็ทุกอย่างดีหมดนะครับยกเว้นเรื่องเดียวนะครับที่มีปัญหาและมีตำหนิอยู่ในตอนนี้เลยก็คือระบบช่วงล่างนะครับที่พอขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันมีอาการเหมือนสั่นๆนะครับเหมือนกับบางทีมองเหมือนลมยางไม่เท่ากันบางทีมองเหมือนน็อตล้อมันคลายอะไรเงี้ยนะครับก็จากที่ผมลองเช็คๆดูทุกอย่างเนี่ยมันปกตินะครับน่าจะเป็นกับลูกยางตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้สั่นแรงนะครับแต่ก็สั่นแบบเหมือนจะไม่ปกตินะครับก็เลย ลองคุยกับทางเจ้าของแล้วเจ้าของบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะเช็คให้นะครับ maintenance ให้นะครับกับอาการตรงนี้เนาะก็ถือว่าจบไปนะครับสำหรับตรงนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับ Ford คันนี้ภายนอกสวยมากนะครับภายในก็โอเคอีกทั้งนะครับคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลเองถือว่าน้อยมากๆนะครับภายในนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลประตูนะครับแผงประตูด้านข้างต่างๆนะครับพวกระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับถือว่าพร้อมใช้งานทุกจุดเลยนะครับคอนโซลกลางวิทยุ ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม ก็ปกตินะครับแอร์เย็นด้วยคันนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างสวยประมาณนี้พร้อมใช้งานมากๆนะครับภายในคือสวยจริงๆนะคันนี้ไม่ได้อวยนะครับก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านข้างคนขับนะครับรวมไปถึง ห้องโดยสารทางด้านหลังนะครับแล้วก็พวกบานประตูทั้งหมดเลยทุกทั้งสี่บานนะครับค่อนข้างสวยก็จะประมาณนี้นะครับคอนโซลหน้าก็สวยนะครับนอกนั้นนะครับก็ปกติพร้อมใช้งานทุกจุดนะครับสำหรับ FORD Ranger Wildtrak นะครับคันนี้นะครับหากใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อพูดคุยได้นะครับกับทางช่องตำรารถนะครับหรือว่าจะสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้โทรมาได้นะครับไม่เป็นไรหรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับสำหรับข้อมูลต่างๆที่อยากจะทราบเพิ่มเติมนะครับส่วนเรื่องราคาผมย้ำอีกทีนึงคันนี้เจ้าของต้องการ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะให้ทางช่องต่อรองเนี่ยยินดีนะครับแต่ผมจะลองคุยให้เบื้องต้นให้ก่อนนะครับเผื่อเจ้าของเขาจะลงได้อีกประมาณนั้นนะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับจัดว่าเป็นรถ อีกหนึ่งคันนะครับที่น่าซื้อใช้งานนะครับเนื่องจากอัตราเร่งดีนะครับช่วงล่าง โดยปกติก่อนนะช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Ford รุ่นนี้นะครับทำออกมาค่อนข้างดีประหยัดน้ำมันด้วยอัตราเร่งดีประมาณนั้นนะครับขับสนุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับได้เกียร์ออโต้สี่ประตูไปใช้งานด้วยนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครมองหาอยู่ผมถือว่าค่อนข้างคุ้มพอสมควรนะครับปีก็ใหม่ด้วยประมาณนั้นนะครับถ้าไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไว้เนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ